เจ้าหน้าที่เขตสลักพระพบศพป้าอ้อยเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจน์ขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งร่างติดโขดหินในหน้าผาลึกสิบเมตร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเร่งนำตัวเพื่อนสนิทเจ้าหน้าที่สาวมหาวิทยาลัยราชภัฏใจโหดชี้จุดเผยปมฆ่าล้างหนี้ความคืบหน้ากรณีนางดารันแพลอยหรืออ้อยอายุห้าสิบแปดปีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้ลางานพร้อมกับแจ้งให้ญาติทราบว่าจะเดินทางไปรับยาแก้ความดันที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาจากนั้นได้หายตัวไปพร้อมรถจักรยานยนต์ญาติไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยจนกระทั่งวันที่สามกรกฎาคมเพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิพิทักษ์การสำนักงานใหญ่ได้โพสต์อีกครั้งระบุว่าพบเบาะแสคนสูญหายบุตรและสะใภ้ยืนยันว่าของใช้เป็นของผู้สูญหายจริงพบบัตรประชาชนถูกไฟไหม้แต่ไหม้ไม่หมดทิ้งอยู่ในแม่น้ำหลังโรงเรียนท่าพเนียดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจได้รวบรวมเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานต่อมาวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีและตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้เชิญตัวนางสาววิลาวัลย์แสงประดับเพชรหรือสาวเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและนายนิติจุนสำราญหรือกอล์ฟคนสนิทซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำที่ห้องสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนานร่วมห้าชั่วโมงโดยพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกภัทรชัยกองสนานรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกมานะสำราญวงศ์ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจโทวสินทร์พลายสิริรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีร่วมสอบปากคำบุคคลทั้งสองด้วยตนเองก่อนที่จะปล่อยตัวไปแต่ต่อมานางสาววิลาวัลย์แสงประดับเพชรหรือสาวเกิดสำนึกผิดจึงเข้ามอบตัวต่อพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับยอมรับสารภาพว่าได้ร่วมกับนายกอล์ฟก่อเหตุฆ่านางดารันจริงแล้วนำศพไปทิ้งลงเหวริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ถนนสายสามหนึ่งเก้าเก้าท้องที่บ้านแม่ละมุ่นหมู่ที่สี่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์โดยหลังจากนางสาววิลาวัลย์แสงประดับเพชรหรือสาวยอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีจึงนำกำลังไปจับกุมตัวนายกอล์ฟที่บ้านพักแล้วนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่ห้องสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีล่าสุดวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้สั่งการให้ พันตำรวจเอกมานะสำราญวงศ์ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีประสาน พันตำรวจเอกปิโยรส กันหสิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรด่านแม่แฉลบและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การให้นำกำลังไปร่วมกันค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตโดยหลังจากที่นายธนยศหิรัญเนตรนายอำเภอศรีสวัสดิ์ทราบข่าวจึงสั่งการให้ปลัดอำเภอศรีสวัสดิ์และนายคำนวณขำสุวรรณกำนันตำบลด่านแม่แฉลบลงพื้นที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการค้นหาซึ่งนายคำนวณขำสุวรรณได้ประสานขอความช่วยเหลือจากนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเจ้าของพื้นที่นำกำลังไปช่วยเหลืออีกทางหนึ่งจนกระทั่งเวลา สิบนาฬิกาขณะที่นายชิงชัยแสนคำเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระประจำหน่วยพิทักษ์ป่าแม่ละมุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์เป็นระยะทางประมาณสามกิโลเมตรปรากฏว่านายชิงชัยได้กลิ่นเหม็นคลุ้งคล้ายศพมนุษย์จึงจอดรถแล้วชะโงกหน้าลงไปดูที่หน้าผาก็พบร่างของนางดารันสภาพขึ้นอืดสวมเสื้อสีชมพูกระโปรงสั้นสีดำติดอยู่กับโขดหินสูงประมาณสิบเมตรโดยมีรองเท้าข้างขวาของผู้เสียชีวิตวางอยู่ใต้ราวกั้นหนึ่งข้างดังนั้นนายชิงชัยจึงรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเพื่อให้มาตรวจสอบไม่นานนักพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกภัทรชัยกอสนานรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจเจ้าหน้าที่แพทย์เวรโรงพยาบาลท่ากระดานก็เดินทางไปถึงโดยมีพันตำรวจเอกมานะผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกปิโยรสกันหาสิริผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรด่านแม่แฉลบและกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสวัสดิ์และกำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การซึ่งก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนางสาววิลาวัลย์แสงประดับเพชรหรือสาวผู้ต้องหาที่สวมใส่เสื้อผ้าและปิดบังใบหน้าอย่างมิดชิดไปทำการชี้จุดโดยใช้เวลาประมาณห้านาทีก็แล้วเสร็จจากนั้นจึงคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีสำหรับการกู้ร่างของนางดารันนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะจุดที่พบศพอยู่กับโขดหินที่หน้าผาลึกประมาณสิบเมตรสูงชันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์โรยตัวลงไปด้วยการใช้เปลดึงร่างขึ้นมาซึ่งต้องใช้เวลานานร่วมหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างขึ้นมาให้แพทย์เวรชันสูตรได้แต่เนื่องจากนางดารันเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกวันทำให้ร่างกายขึ้นอืดไม่สามารถพิสูจน์หาสาเหตุได้อย่างละเอียดเจ้าหน้าที่จึงส่งไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายสาเหตุที่แท้จริงที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนเกิดเหตุร้ายขึ้นกับนางดารันแพลอยหรืออ้อยเป็นเพราะก่อนหน้านี้นางดารันมีปัญหาทางด้านการเงินจึงได้ปรึกษากับนางวิลาวัลย์แสงประดับเพชรหรือสาวผู้ต้องหาที่เป็นเพื่อนสนิทนางวิลาวัลย์จึงแนะนำให้ด้วยการว่าจ้างให้นางดารันเป็นคนไปออกรถให้และจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินคันละ ห้าหมื่น บาทแต่นางดารันไม่สามารถไปออกรถให้ได้เพราะ statement เงินเดือนไม่เพียงพอ สามีนางวิลาวันจึงปลอมแปลงสลิปเงินเดือนและ statement ให้ จากนั้นนางดารันจึงนำ statement ดังกล่าวไปออกรถที่เต็นท์รถมือสอง เป็นรถยนต์กระบะจำนวน สาม คัน มูลค่าประมาณ สาม ล้านบาท โดยนางดารันได้รับเงินค่าตอบแทนจากนางวิลาวันแสงประดับเพชรหรือสาว เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เมื่อนำรถออกมาได้ นางวิลาวันกับสามีก็เอารถไป แต่ปรากฏว่าภายหลังทางเต็นท์รถได้มาทวงหนี้ค่ารถยนต์จากนางดารัน ทำให้นางดารันมีปัญหาทวงถามจากนางวิลาวันแสงประดับเพชรหรือสาว ที่ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีด้วยกัน จนกระทั่งวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางวิลาวันแสงประดับเพชร จึงวางแผนด้วยการให้นางดารันลางานแล้วไปพบกับนายทุนที่จะนำเงินมาปิดบัญชีให้ ที่สถานบริการน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลลาดย่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี เมื่อนางดารันหลงเชื่อ จึงลางานแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามลำพัง เมื่อไปถึงสถานบริการน้ำมันได้พบกับนางวิลาวันแสงประดับเพชร หรือสาวพร้อมสามีและนายกอฟเมื่อไปถึงไม่พบตัวนายทุนตามที่อ้าง นางวิลาวันจึงใช้อุบายให้นางดารันไปขึ้นรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีบรอนซ์เงิน ไปที่อำเภอศรีสวัสดิ์ด้วยกัน เมื่อนางดารันหลงเชื่อ จึงยอมขึ้นรถไปด้วยกัน โดยมีนางวิลาวันเป็นคนขับ ส่วนนายก๊อฟนั่งอยู่เบาะหลัง สำหรับรถจักรยานยนต์ของนางดารันนั้น สามีของนางวิลาวันเป็นคนขับกลับบ้านของตนเอง ระหว่างทางนายก๊อฟที่นั่งอยู่เบาะหลังได้ใช้เชือกรัดคอนางดารันจนเสียชีวิต แล้วนำศพไปทิ้งลงหน้าผาดังกล่าวซึ่งจากการที่ได้พูดคุยกับพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีทราบว่าการก่อเหตุในครั้งนี้น่าจะเป็นการฆ่าล้างหนี้
ไปตรงไหนไปตรงตรงไหน บอก